สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการดูดวงแบบ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวมังกรลัคนามังกรนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีสองดวงนะครับ ก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมังกรลัคนามังกรมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรมาทับกับลัคนาของตัวคุณเอง ร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะครับ ในช่วงแรก การที่ดาวอาทิตย์และดาวเสาร์นะครับ โคจรกลุ่มกันแบบนี้เขาเรียกว่าได้คู่ธาตุไฟ คู่ธาตุไฟเนี่ยเป็นคู่ธาตุที่มีพลังงานในเรื่องของ energy นะครับ ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการแบบ สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาการมุ่งสู่ความสำเร็จ แล้วก็เป็นในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรนะครับ การที่ดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร แล้วก็ดาวเสาร์ได้เป็นตำแหน่งเกษตรบดีทับลัคนา มันจะเป็นโอกาสในการที่ตัวคุณเองนั้นจะมี power energy กับการสร้างสรรค์ผลงาน การมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของความมั่นคงหลายๆอย่างเข้ามา แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ลงนิดนึงนะครับ ให้สำหรับชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะมีความเครียด มีความวิตกความกังวลอยู่ จากที่ดาวเสาร์ทับลัคที่มันเป็นพินทุบาทตนุลักษ์บ้างนะครับ และดาวอาทิตย์ทับอีก ไม่ว่าจะเป็นคู่ธาตุไฟจะมีความร้อนอกร้อนใจนะครับ กับการทำงานหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนิดนึง อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่ามันก็จะดีในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ อย่างที่บอกไป แล้วก็กล้าคิดกล้าทำ แล้วก็มุ่งมั่นนะครับ สู่ความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ความสำเร็จที่ดีนั่นเอง เพราะมันเป็นแรงกระตือรือร้นนะครับ กับการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดสิ่งที่ดีกับตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการที่ดาว พฤหัสบดีนะครับ โคจรอยู่ในเรือนการเงินกันบ้าง พฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการเงิน และก็เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่านำหน้าลัคนา ดังนั้นเนี่ยแรงโน้มเอียงนะครับของคุณเนี่ยจะค่อนข้างไปในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการแสวงหาการบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษเลยทีเดียว ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยในทาง horasat ไทยเราก็จะหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะครับ หรือว่าได้เงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆ หรือได้เงินเข้ามาแบบเขาเรียกว่า ไม่ทันคาดฝัน ไม่ไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็เงินที่มันเกี่ยวข้องกับเงินลับๆ เงินไม่เปิดเผยอะไรแบบเนี้ยก็ได้ เพราะมาจากภพเรือนวินาศด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีกับการที่จะได้เงินก้อน ได้เงิน บางคนอาจจะมีการที่ได้เงินในลักษณะที่ว่าเป็นเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันหรือเงิน อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็เงินที่มาแบบไม่คาดฝันน่ะประมาณนั้น แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วบางคนอาจจะทำธุรกรรมสินเชื่อกับการขอ กู้ยืมเงินอะไรประมาณนี้ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณอาจจะมีแนวโน้มของการบริหารการจัดการนะครับ สิ่งต่างๆในเรื่องของการแสวงหาในเรื่องของรายได้มากขึ้น มีโอกาสติดต่อสื่อสารนะครับ แล้วก็มีการที่แบบต้องเดินเอกสารบ่อยนะครับ กับในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็พยายามจัดสรรแล้วก็พยายามแบบเก็บเอกสารให้ดีกับในเรื่องของการเงินนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะได้ทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์นะครับจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพราศีสิงห์ภพเรือนมรณะเข้าสู่เรือนการเงิน อันเนี้ยจะต้องระมัดระวังนิดนึง มรณะเข้าเรือนการเงินเนี่ยแปลว่าบางทีคุณอาจจะมีแนวโน้มของค่าใช้จ่ายเข้ามา คือรายได้ของคุณจะเยอะนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงเงินก้อน หมายถึงเงินที่ได้เยอะ ได้ลักษณะของสิ่งที่มันเข้ามานะครับ เป็นกอบเป็นกำได้แล้วเนี่ย แต่ว่าดาวมรณะเข้ามาด้วย แต่มันเป็นดาวคู่ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึง ในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้ลักษณะของการที่มีในเรื่องของบางทีคุณอาจจะได้มรดกนะครับ หรือบางคนได้เงินปันผลได้เงินเบี้ยประกันเวนคืน หรือเป็นเงินตกเบิกเงินอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเคยลงทุนหรือเคยแบบเสียมันไปแล้ว แล้วมันได้กลับคืนมา รีเทิร์น เป็นผลตอบแทนนะครับ ประมาณนี้ เพราะเป็นดาวคู่มิตรกันเนาะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนแดนไกลก็ได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรก็จะได้ในเรื่องของการเงินที่ดีจากสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เหมือนไปกู้ยืมเงินอย่างเงี้ยก็จะได้เครดิตที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ เป็นนิมิตหมายในเรื่องของการเงินนั้นดีมากขึ้นแต่บริหารในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เอ่อการงานกันบ้างนิดนึงนะครับอ๋อเดี๋ยวนิดนึงเสริมอิทธิพลของเรือนปุตตะมีดาวราหูและดาวเกตอยู่นะครับ แปลว่าบทบริวารเนี่ยอาจจะมีความดื้อกับเรานิดนึง คำว่าดื้อในที่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่ถูกกับเขาหรอก แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความอึดอัดใจกับ บุตรบริวาร บริวารอาจจะเข้าเข้าออกออกนิดนึง ใครที่ทำงานนะครับจะมีลูกน้องเนี่ยเข้าเข้าออกออกนิดนึงเพราะว่าดาวบุตรบริวารมีดาวราหูและดาวเกตแต่ดาวบุตรบริวารเนี่ยเจ้าของเรือนเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนวินาศเป็นมหาจักรนะครับอยู่ในเรือนวินาศวินาศเนี่ยมันแปลว่าการจบสิ้นมันแปลว่าลูกน้องเนี่ยเหมือนกับจะวิ่งเข้าวิ่งออกอ่ะอืมประมาณนั้นคนที่อยู่อยากออกคนที่ออกอยากเข้ามันเลยทำให้แบบต้องมีการหมุนวนกันอยู่เงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรต้องดูแลในเรื่องของ บุคลากรนิดนึงถ้าเกิดคุณเป็น เจ้านายนะครับเพราะว่าคุณอ่ะอาจจะมีการขาดสภาพคล่องเพราะว่าลูกน้องไม่พอจัดสรรไม่ได้นะครับคนช่วยขาดมืออะไรประมาณนี้เพราะลูกน้องจะเข้าเข้าออกออกบ่อยมากขึ้นในช่วงจังหวะประมาณ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับอันนี้เราต้องบริหารจัดการนิดหนึ่งดาวจะกองกันอยู่ที่เรือนวินาศถึงสามดวงนะครับหลังจากวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธจะออกไปที่ราศีมังกรดาวพุธมาจากเรือนสุภะแล้วมาจากภพเรือนอลินะครับอลิไปภพเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแบบไม่คาดฝันในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับหรือลูกน้องอาจจะ เหมือนไปทำอะไรผิดพลาดนะเราต้องแก้ไขปัญหาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยหรือลูกน้องออกอาจจะออกไปแล้วทำให้เราขาดบุคลากรในการช่วยเหลือก็ได้ นะครับทำให้เราอาจจะขาดสภาพคล่องในเรื่องของการทำงานนะครับเหนื่อยลำบากมากขึ้นในช่วงจังหวะหนึ่ง นะครับประมาณนี้ได้เหมือนกัน ดาวคนช่วยเหลือนะครับสุภะเนี่ยเจ้านายก็ตกวินาศนะหมายถึงว่าเราเป็นประด้วยนะขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยได้เราต้องช่วยเหลือตัวเองในช่วงจังหวะหนึ่งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นดาว ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะโคจรขึ้นมาทับลัคนาของคุณทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่กลับมามองเห็นเรามากขึ้นให้การ support ช่วยเหลือกับเรามากขึ้นในช่วงวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นค่อยๆมีการคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็บรรเทามากขึ้นและคุณยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการปรับโยกย้ายตำแหน่งได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นโคจรกลุ่มกับลัคนาของคุณด้วยนะครับมันมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาไปข้างหน้าดาวความสำเร็จเนี่ยไปตกวินาศเนี่ยมีอยู่ข้อดีด้วยนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยคือ ความสำเร็จของคุณมันจะดูห่างไกลไปสักนิดหนึ่งหรือจะต้องรอแต่ถ้าเกิดดาววินาศกลุ่มหลักปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะโฟลว์แล้วก็ดีขึ้นแต่การที่ดาวสุภาตกวินาศมันมีข้อดีอยู่นิดนึงตรงที่ว่า ทำอะไรแบบจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแบบลับๆและก็ไม่เปิดเผยด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นข้อดีนิดนึงแล้วก็ได้ดีกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วก็ได้ดีในเรื่องของออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ยังพอมีข้อดีอยู่บ้างแต่ว่า ในที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆบรรเทาในช่วงวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับอิทธิพลการงานของคุณคือดาวศุกร์เลขหก นะครับราศีตุลเนี่ยเป็นดาวการงานได้เข้าโคจรไปอยู่ที่ราศีธนูเป็นภพเรือนมหาจักรนะครับแปลว่าคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นสักนิดนึงอย่างที่บอกแหละมันเชื่อมเรือนบริวารด้วยนะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยหมายความว่าชาว มังกรลัคนามังกรอาจจะต้องใช้การบุกบาฝ่าฟันการทำงานนะครับสิ่งต่างๆต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบ่อยขึ้นมีลูกน้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับแล้วก็ต้องไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกน้องวิ่งเต้นไปอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือมีโอกาสในการเปลี่ยนงานก็ได้บางคนอาจจะวิ่งเต้นในการหางานใหม่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าอิทธิพลของชาวมังกรเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะดาวการงานตกภพวินาศมันหมายถึงว่าใครที่วิ่งไปหางานเนี่ยจะหางานได้ยากนิดนึงวิ่งเต้นแบบสุดชีวิตนิดนึงนะเพราะวินาศมันแปลว่าลึกลับแปลว่าเราน่ะ ไปล่อนใบสมัครเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรับเท่าไหร่เลยกว่าจะมีคนรับเนี่ยน่าจะต้องช่วงประมาณหลังวันที่สิบกุมภาพันธ์ไปแล้วมั้งอาจจะมีคนรับอยู่แต่มันก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นบริษัทต่างชาติได้มากกว่านะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นตกวินาศวินาศแปลว่าต่างประเทศแปลว่าถ้าได้งานต่างประเทศจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปสมัครงานที่เป็นเกี่ยวกับคนไทยเนี่ยอาจจะแบบตกงานหรืออาจจะว่างงานไปสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่เกินเดือนเดี๋ยวก็ได้รอดาวศุกร์ทับหลักนะครับเป็นเทวีโชคคุณถึงจะได้งานใหม่นะครับสำหรับชาวมังกรเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง การงานก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นแต่เมื่อดาวศุกร์ทับหลักเมื่อไหร่ในช่วงของน่าจะเป็นกลางเดือนหรือต้นเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการงานนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วการงานเนี่ยใครทำงานออนไลน์หรือทำงานกับต่างประเทศจะดีมากๆเลยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการงานนั้นวิ่งเต้นนั้นประสบความสำเร็จที่ดีนะครับมีคนคอยช่วยเหลือแบบลับๆในช่วงประมาณหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรกันบ้างชาวมังกรมีความรักคือ ดาวราศีกรกฎของด้วยดาวจันทร์เราจับไม่ได้นะครับเพราะดาวจันทร์เดินเร็วมากเราจะดูในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวอีกดวงหนึ่งเป็นมหาจักรในเรือนวินาศระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคู่ครองคนรักของคุณอาจจะอยู่ห่างไกลหรืออาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรืออาจจะหายตัวไปแบบ แป๊บหนึ่งนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของปัญหาบางคนอาจจะมีปัญหาแล้วทำให้คู่ครองคนรักนั้นตีตัวออกห่าง ช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือเขาอาจจะหายไปเงียบไปไม่ค่อยติดต่อกับเราหรือเขาอาจจะต้อง อยู่ด้วยกันกับเราแต่จะต้องแยกออกไปไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรทำนองเนี้ยก็ได้ชั่วคราวนะครับหรือเราอาจจะต้องแบบวิ่งเต้นกับการ ออยู่ด้วยกันกับคู่เนี่ยมันจะเหมือนแบบ ไม่ค่อยประติดประต่อไม่ค่อยต่อเนื่องกันกับความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงจังหวะวันที่สิบกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยออกไปเนี่ยมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มที่จะอยู่ไกลกันแต่ก็มีสายสัมพันธ์ที่เหมือนกับต่อติดกันได้มากขึ้นคู่ครองคนรักอาจจะกลับคืนนะครับหรือมีความสุขความหวังกันมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ายังไงซะก็อย่าคาดหวังจนเกินไปเพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวความรักเนี่ยตกเรือนวินาศวินาศแปลว่าลึกลับแปลว่าไม่เปิดเผยแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลแปลว่า ห่างไกลกันก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาเนี่ยพยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจากับคู่ครองคนรักนิดหนึ่งเพราะดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูในเรื่องของวาจาคำพูดนะครับการติดต่อการสื่อสารกันเนี่ยมักจะเกิด ปัญหาต่างๆนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจบเลิกลากันก็ได้ในช่วงจังหวะ หนึ่งถึงสิบ กุมภาอันนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยถ้าใครทะเลาะมีโอกาสจบสูงนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ทะเลาะอาจจะเงียบหายไปแค่พักเดียวเดี๋ยวก็มีโอกาสในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ